การกาเอาไปทางไหนบุญ
ต้องไปดูของผม
อืม อาจารย์อะไรวะ
จะได้ผลให้
ท้ายกับขึ้น ท้ายกับขึ้นผู้ที่จะกีบพระครูผู้เดียวเท่านั้นแล้ว เสียพระครูเท่านั้นแหละมันจะคิดนี่
อืม
ค่ะ นี่ยังเกาะ
มันที่พากันขึ้นไปพุ่น
อย่างนี้ข้างหลัง
รางวัลใหญ่อยู่
โชว์เว้ย
ยองนี่เดี๋ยวนี้
หยองหยองหยอง หลักร้อยมันท่านได้คิดอยู่เว้ย
หลักร้อยเขาทุกงวดบ่จ้ะ
เขาสูงหวัดวะ เลขแตกที่เลขงวดนี่
แล้วก็เด่นยังครับอาจารย์
เด่นทั้งหลักร้อยทั้งหลักหน่วยนี่
แม่นบ่
อืมเลขแตกอยู่ สิออกเรือดำน้ำเพราะไงประยุทธ์อีกว่า ล่าง บน อืมเลขหน่อยก็เบา ซ้ำนี่ล่ะ
หมายก็งวดมึงหันนะครับ
อืม งวดมันหันมันเป็น ศูนย์กับหนึ่งมันก็ได้หลาย
อืม
น้ำเปิดที่เอาไปกินน้ำเปิด
แม่ เปิดแล้วก็ซื้อไป
พอดีแหละห่าลางเที่ยก็ใส่โซดากินแก้ปวดหลัง
ครับ
โอ้ค่ะโอ้ย
โอ้
น้ำร้อนก็มี
คันซั่น
หนาวบ่
ครับ
อืม
มาหาหนาซะมานั่นแต่ว่าบักนาวกำลังสิหล่นเนาะช่วงนี้เนาะพี่
ต้มน้ำร้อนนะครับ มันก็ยังเหลือหลายอยู่ดอกหลายเติบอยู่พอได้กินอยู่
โอ้ยหล่นเป็นถุงปุ๋ยเนาะ
แม่นแล้วบ่เข้าสวนอีกจ้ะ
อืม
มีแต่ไปเฮ็ดนี่เนาะ
อืมยูทูบเบอร์ทั้ง อำเภอสมเด็จเพิ่นได้ของฝากของต้อนนะครับมาฝากอาจารย์นำมีบักฮุงกับบักนาวเดี๋ยวบักพริกกับปลาแดกครับ ได้พริกกับปลาแดกคือลงตัว
เดี๋ยวมามาปูพี่กันเลย
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมาส่องตัวเลขบ่แม่นส่องดอกมาเอาตัวเลขเลยนะครับนำอาจารย์เพิ่น นะครับอาจารย์วัดป่านะครับ ตัวเลขงวดเมื่อตะกี้นี่ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าหกหกหนึ่งเต็มๆนะครับแล้วก็เข้าสี่เก้าโอ้สี่เก้าสี่หกเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อ่า บัดที่นี่ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ หกสาม อ่าอาจารย์เพิ่นก็ เมตตาเพิ่นให้อีกนะครับอ่าเพิ่นเขียนให้อีก ก็สิมีเลขเด่นนะครับเลขเด่น บนนี่สิเป็นเด่นเก้านะครับ เด่นเก้า คันจับคู่แล้วก็สิมีเจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า ส่วนเด่นหลักร้อยก็เป็นเก้าคือกันนะครับ เป็นเก้าคือกันเพิ่นก็เลยจับให้ครับเป็นเก้าเจ็ดเก้า เก้าแปดเก้า เก้าเก้าเก้านะครับเก้าเก้าเก้านั่นแหละพี่น้อง ที่เน้นๆนะครับเน้นสามตัวนี้เพิ่นสิเก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เก้าเก้าเจ็ดกับเก้าเก้าแปด คือเน้นบนนะครับ เด่นล่างนี่เด่นล่างนี่สิเป็นเลขหกนะครับเป็นเลขหก กันจับคู่ให้นะครับเพิ่นจับคู่ให้ก็สิมีเจ็ดหกแปดหก เก้าหก นะครับมันนี่เด่นล่างนะครับ ที่เพิ่นตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้นี่คือตัวเน้นนะครับ เป็นตัวเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อ่าตัวตัวที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้นี่ถึงล่างถึงบนนะครับ อ่าพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ หาเทื่อเป็นโชคลาภของพี่น้อง เพราะว่าโชคลาภนี่มันดวงมันดวงแต่ละคนบ่คือกัน งวดที่แล้วคนก็ฮ้องมาสั่นบ่ได้ซื้อหกหกหนึ่งเพิ่นว่าส่วนมากเลยแต่ว่าผู้ถูกก็ถูก บ่หลายนะครับ ถูกบ่หลายแต่ว่าก็ถูกอยู่ของถูกบ่หลาย บ่หลายคนนะครับอ่าบ่แม่นบ่บ่ บ่แม่นว่า บ่หลายบาทดิบ่หลายคนเพราะว่าคนลืมนะครับก็มาเอา ตัวเลขนำเพิ่นตั้งแต่ ต่องวดจังซี่ล่ะนะครับ คนก็เลยลืมนะครับโดนหลายคนก็เลยลืมบาดนี้คันจดไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับ อ่า คันมีสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเมื่อใดก็ลอง อ่าหายางเบิ่ง อ่าหยิบมาครอบครองไว้นะครับเพื่อเป็นโชคลาภ ของพี่น้องนะครับ สำหรับผู้มักไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ อันนี้ลาวก็มีนะครับ ฟันธงลาวนะครับ ตามที่สัญญากับพี่น้องไว้นะครับ ว่าวันจันทร์วันพฤหัสสิมีลาวให้นำอ่าอันนี้ก็ของอาจารย์เพิ่นนะครับ ฟันธงนะครับ จะมีศูนย์ แปด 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 ศูนย์ เก้า แปด เก้าเนี่ยสิมาแบบเดียวกันนะครับสี่ตัวสิมีถ้าสี่ตัวนี้จะมีหก ห้า แปด เก้านะครับหก ห้า แปด เก้า สามตัวก็ห้า แปด เก้า ห้า เก้า แปดประมาณนี้นะครับ อันนี้ลาวเด้อพี่น้องเอาเบิ่งชัดๆอันนี้ลาวตั้งหากอ่าท่านพี่น้องอยากร่วมทำบุญน้ำเพิ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเทคอนกรีตรอบศาลานะครับก็ตามหมายเลขบัญชีนี่นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขากาฬสินธุ์หมายเลขบัญชีนะครับ เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สี่ นะครับถ้าเทศพี่น้องอยากเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะให้หมายเลขบัญชีไปพร้อมนะครับคนเฮาต้องมีบุญเด้คันคนบ่มีบุญบ่ถือเลขนะครับเว้าง่ายๆรถบ่ได้โชคดีคันคนบ่มีบุญต้องสะสมบุญไว้นำนะครับ
ยังว่าลืมแล้วหกหกหนึ่ง
อืม <laughs> หกหกดึงลืมอยู่คือว่าบุญ
ลืมย้อนว่าทำบุญเหรอ
บุญบ่ถึง <laughs> กองบุญบ่ถึงอ่าเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีต้นทุนบุญด้วยนะครับ เราถึงจะเป็นผู้โชคดีได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะโชคดีเลยไม่ใช่นะครับ เราต้องมีต้นทุนบุญด้วย
เลขลาวห้างวดแล้วบ่ทันผิดนี่
เลขเล่าที่หางวดบ่อาจารย์ท่านผิดนี่ครับเลขเล่าหางวดแล้วบ่ทันผิด แต่ว่าก็เลขรัฐบาลไทยนี่ก็เลขสามหลักหลักหน่วยนะครับโอ้ยหลักร้อย
หลักร้อยบ่ทันได้ผิดจักเที่ย
หลักร้อยบ่เคยผิดจักเทื่อครับอ่าทุกงวดหลักร้อยนี่สิบ่เคยผิดจักเทื่อพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับอ่าให้ดูภาพกว้างๆหน่อยนะครับ อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเนาะก็แคปหน้าจอเอาเอาเบิ่งทีละจุดก็ได้นะครับ อันนี้ลาวเด้อพี่น้อง วันจันทร์วันเออวันพฤหัสนี่ก็ได้กันนะครับอืมมานี่วันอังคาร
มันออกวันพุธก็ใส่วันพุธ
คันออกวันพุธก็ใส่วันพุธนะครับ อยู่ในนี่แหละครับลาวนี่บ่เกินนี่แต่ว่าของรัฐบาลไทยนี่ก็อยู่นี่นะครับ เอาเก็บไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีสุผู้สุคนนะครับ เฮงๆร่ำๆรวยๆกัน ปลดหนี้ปลดสินไปนำกันนะครับอ่าแล้วก็มาร่วมทำบุญเด้อมาเท คอนกรีตรอบศาลาซอยเพิ่นนะครับ
ลูกเพจมีถือรางวัลที่หนึ่งจักเที่ยนี่แหม
คือว่าอยู่อาจารย์อยากให้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งหลังจังว่าผมเที่ยวมาอยู่
บอกเขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อไว้ลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้ โชคลาภมัน
สามคู่หนึ่ง
บ่เข้าไผออกไผ
สามคู่หนึ่งก็
ครับ
หกร้อยเด้อ
ได้แท้แล้วเนาะ งวดนี้โชคๆกันหมานเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับ